สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวไข่สลาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไข่สลามันเป็นไข่แบบน้ำมันแบบแปะลงแล้วมันก็จะแบบแบนนะ เราจะมาแปะให้ดู
ข้าจะหนีไปอยู่ไหนได้
เนี่ย มันจะแบบ เราต้องปะแบบแรงๆ
เจ้าแต่ยังคอยแจ้งข่าวให้
เดี๋ยว
มีเพศภัยมาถึงเจ้าก็ต้องบอกแน่นอนจะได้หนีทันไง ขอบคุณมากครับ
เราต้องปาแรงๆอ่ะดู
เฮ้ยกาย เจ้าตัวเจ๋งนะ
ถ้าสมมติว่าเราทำอย่างเงี้ย
ร้องไห้เป็นร้องเป็นเวรเลยเจ้าสามตัวก็จะปลงไม่ได้ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนท่านยอย เฮ้ยกายเหรอที่จะบอกว่าเห็นผีเป็นจริงหรือเปล่า
มันมีน้ำอยู่ข้างใน นะ เนี่ยดู มันใสนะดู โอ้
ก็วันนี้ผมก็
มันจะมีหางด้วยนะดู มันก็เริ่มสกปรกแล้วแหละ หางด้วย แต่ถ้าทำโรตีอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยแปะ แปะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ มันพังเลยนะ เราซื้อมายี่สิบบาท แล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้ซื้อมายี่สิบบาท เราซื้อมาสามสิบบาท แพงนะ แพงมาก เราเห็นที่อื่นเราขายยี่สิบแต่ว่าเราตอนนั้นเราไปเห็น ที่แถวบ้านเรานะตลาดแถวบ้านเรา ตลาดบ้านเราเนี่ยแหละแต่มันหมดแล้ว ขายยี่สิบบาทเป็นไข่ แต่ไข่มันแตกง่ายมาก เอ้ย ไข่มันก็แตกง่ายนะแต่อันนี้แตกง่ายกว่า มันเป็นแบบสีใสอะ ตอนนั้นเราปาเราเพื่อนเรามันเหวี่ยงอย่างนี้ใช่ปะ เออแล้วมันน้ำก็พุ่งออกมาเลย แล้วไข่มันเป็นซิลิโคนนะ ที่มันทำให้มันติดได้ก็เพราะว่าไข่ไข่แดงนะ ถ้าไม่มีไข่แดงก็ทำให้ให้มันติดไม่ได้หรอก อันแต่นี้เราไม่รู้คืออะไร
นี่นะคะเลมอนก็จะ
นี่นะ ก็บ๊ายบายค่ะ
กล่าวหาว่าคุณอี้เนี่ยเป็น